ลงทุนของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าเอ่อธีมนี้เรามีการลงทุนนะคะเอ่อทั้งในส่วนที่ธีมแรกก็คือ Digital Transformation นะคะเอ่อต้องยอมรับว่าเทรนด์อันนี้มันเติบโตรวดเร็วหลังจากเกิดโควิดระบาดนะคะ แล้วก็เอ่อกลุ่มที่เรามองเนี่ยก็อย่างเช่นพวกเอ่อธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับ Human Resources นะคะ พวก Cloud Service นะคะ แล้วก็พวก Cyber Security นะคะ ซึ่งกลุ่มพวกเหล่านี้เขามี Margin ที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็หุ้นที่อยู่ในธีมเนี้ยที่เราชอบนะคะ ก็คือเอ่ออยู่ใน Top ไฟว์ Holding ของเราด้วยก็คือ Humanica นะคะ ก็เป็นบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรบุคคล แล้วก็การบัญชีนะคะเอ่อฐานลูกค้าของของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นองค์กรแบบใหญ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสธนาคารกลุ่มโรงแรมนะคะ ยิ่งเอ่อบริษัทที่เอ่อมีพนักงานจำนวนมาก มีการจ่ายเอ่อค่าแรงที่ซับซ้อนนะคะ ก็จะใช้ตัวซอฟต์แวร์เนี้ยของ Humanica นะคะ แล้วก็ความ stickiness ของเขาในการใช้บริการก็คือหมายถึงว่านักลงเอ่อไม่ใช่นักลงทุน คือ ผู้ใช้อะค่ะ พอใช้แล้วนะคะ ก็มักจะไม่ค่อยเปลี่ยนใจไปใช้ที่อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเอ่อสิ่งหนึ่งที่ผู้จัดการกองทุนเขาเขามองเห็นก็คือเขามองว่าเอ่อปีนี้เนี่ยมันน่าจะเริ่มมีการรับรู้นะคะเอ่อจากการที่เขาไปควบรวมบริษัทซอฟต์แวร์ประเภทเดียวกันในอินโดนีเซียเข้ามาแล้วนะคะ
อื ม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีฐานลูกค้าถึง หนึ่งจุดสอง ล้านรายนะคะ ปกติ Humanica เนี่ยเขาจะเอ่อได้ค่า ค่าใช้เนี่ยเป็นจำนวนราย นับเป็นจำนวนรายนะคะ ก็ฐานของเขาเนี่ยในอินโดนีเซียมันใหญ่กว่าประเทศไทยซะอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่การเติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ยเราก็ยังมองเห็นอยู่นะคะในปีนี้ของ
อืม
Humanica นะคะ คราวนี้ถ้าไปดูในธีมที่สองนะคะ ก็คือ Health and Wellness นะคะ อันนี้เป็นถือเป็น backbone ของไทยเลยนะคะ เอ่อ ต้อง ต้องยอมรับว่าสังคมผู้สูงสูงวัยของไทยมัน มันก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยหรือว่า Aging Society แล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือรัฐบาลเขาพยายามที่จะผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นหับของการท่องเที่ยวในเชิง เอ่อ เชิงการแพทย์ของเอเชียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธีมนี้ยังมีโอกาสการเติบโตได้อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็หุ้นที่อยู่ใน Top ไฟว์ Holding ของเราที่อยู่ในธีมนี้ก็คือพระรามเก้านะคะ ก็พระรามเก้าก็เป็นโรงพยาบาลที่ก็มีความเชี่ยวชาญหลากหลายนะคะ
อืม
ที่สำคัญ เอ่อ สถานทูตจีนส่วนใหญ่ก็จะ recommend ให้คนจีนเนี่ยมารักษาที่นี่ด้วย เพราะว่านอกจากจะสะดวกนะคะ คุณภาพดีแถมยังไม่แพงอีกนะคะ ก็เราก็คาดการณ์ว่ากำไรของบริษัทเนี่ยน่าจะเติบโตในปีนี้ประมาณ สิบห้า ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ จากคนไข้ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติที่ที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของธีม Health and Wellness นะคะ มาดูในส่วนของ Tourism บ้างนะคะ ธีมนี้เนี่ยก็ยังลงทุนกันต่อได้อีกหลายปีนะคะ เนื่องจากเราคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวเอ่อจะยังฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องนะ และปีนี้ก็เพิ่งจะฟื้นตัวไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อก่อนเกิดโควิดเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อย่างที่เล่าไปตั้งแต่ต้นว่าเรามีการ diversify ไปลงทุนในกลุ่มร้านอาหารนะคะ แล้วก็เอ่อกลุ่มพวกเครื่องดื่มรวมไปถึงโรงแรมด้วยนะคะ และธีมสุดท้ายนะคะก็คือธีม อี วี อันนี้เราเพิ่งจะ add เข้ามาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ก็สาเหตุหลักๆเนี่ยเขาก็มองว่าเอ่อธีมเนี้ย
อืม
Fund Manager เขามองว่าเป็นโอกาสที่จะเป็นเหมือน New S-curve ของไทยได้นะคะ ซึ่งแรกเริ่มเนี่ยคือการ add เข้าพอร์ตของเราเนี่ยเอ่อยังคงโฟกัสอยู่ที่กลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ ที่ก็จะได้ประโยชน์จากการที่ภาครัฐเนี่ยเขาพยายามที่จะผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็น hub ของการผลิต อี วี ในอาเซียนนะคะ อันนี้ธีมนี้เราก็เริ่มทยอย add เอ่อหุ้นเข้าพอร์ตนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะก็ถือเป็นสี่ธีมที่ ดูเราก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเออไทยเนี่ยมีแนวโน้มอ่าอย่าง healthcare and wellness อย่างเงี้ยไทยของเราก็มีนักท่องเที่ยวที่มาใช้เป็นเดินทางมาเพื่อ healthcare โดยเฉพาะเลยเนาะค่ะพี่อู
ครับเป็นธีมที่มองไปข้างหน้า ไม่ได้ดูแค่แบบ
อืม
performance ย้อนหลังดี บางคนติดกับดักนะการลงทุนเนี่ยมองของเก่าๆ
อืม
อันไหน performance ดีไปลงทุนอันนั้นนะความจริงเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังมาก
อืม
เพราะว่าการลงทุนจริงมันคือเรื่องของอนาคตข้างหน้าอะไรจะไปได้ดีนะซึ่งธีมสี่ธีมเนี้ยเป็นธีมที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจ แล้วก็จริงๆกอง เอ บี เอส เอ็ม เนี่ยเมื่อกี้เท่าที่ฟังมาเนี่ยน่าสนใจหลายว่ามีการปรับสไตล์การลงทุนให้ โฟกัสไปข้างหน้ามากขึ้น นะเขาจำไม่ผิดสมัยก่อนเนี่ย เอ บี เอส เอ็ม จะเป็นสไตล์ buy and hold ค่อนข้างแบบจริงจังมาก แล้วก็เน้นซื้อแล้วถือยาวเนี้ยก็มีการปรับสไตล์มามีความ active มากขึ้น แล้วก็ selective อย่างจริงจังมากขึ้น นะฮะแล้วก็จริงๆผมไปดูแอบทำการบ้านของนี้เหมือนกันนะ
เป็นยังไงคะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ บี เอส เอ็ม เนี่ยเป็นกองหุ้นไทยหนึ่งที่คือไม่ได้บวกแรงหรอกปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่คนลงทุนกองทุนอ่ะเพราะกองทุนหุ้นนะเจ๊งกันทุกกองอ่ะแต่ของ
อ่า
เอ บี เอส เอ็ม ยืนเป็นบวกได้
นะก็คือเขามีความสามารถในการทำอัลฟา
อ่าแม้เทียบกับกองหุ้นไทยด้วยกัน นี่คือนี่คือตัวอย่างนี่ของความ selective ก็คือ
ค่ะ
ไม่ได้ปล่อยไหล ไม่ได้ปล่อยชีวิตไหลไปตามแบบเซ็ตห้าสิบตามดัชนียังมีโอกาสใช้ฝีมือของทีม fund ในการคัดเลือกหุ้นคัดเลือกอะไรเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ แล้วทีนี้อ่า based on สี่ธีมนี้หน้าหน้าหุ้นหน้ากอง
อืม
top สิบหรือว่า top ห้าพอจะมีแบบมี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 บ้างมาไหมคะวันนี้
แอบมาเมาให้ฟังเลยนะ <laughs> มีอะไรบ้าง สไตล์ยกตัวอย่างหุ้น
ได้ค่ะ ยินดี อันนี้คือเอาเป็นไอเดียละกันว่าในแง่ของการเลือกหุ้นน่ะนะคะ ว่าเอ่อเรามีการเอ่อเลือกหุ้นยังไง แล้วก็เอ่อหุ้นใน Top ไฟว์ Holding ของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็ในในส่วนของ Top ไฟว์ Holding เองนะคะ จะเห็นว่าเอ่อถ้านับตั้งแต่ ปลายปีอ่าไม่ขออภัยค่ะต้นปีที่แล้วก็คือ January สองพันยี่สิบสอง นะคะเอ่อเทียบกับมกราคมคือ January ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหุ้นเด่นๆที่เราเห็นการเพิ่มน้ำหนักค่อนข้างเยอะจากปีที่แล้วเนี่ยก็คือ เอส ไอ เอส บี นะคะกับพระรามเก้านะคะ
อืม
เอ่อซึ่ง เอส ไอ เอส บี เนี่ยเราเพิ่มน้ำหนักจากปีที่แล้วมกราคมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนี่ยมกราคมอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อสาเหตุที่ทำให้เอ่อ fund เขาชอบเอ่อหุ้นตัวนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เอส ไอ เอส บี เองเนี่ยเขาเป็นโรงเรียนนานาชาติหลักสูตรสิงคโปร์นะคะซึ่งก็ได้รับความนิยมในหมู่นักเรียนจีนค่อนข้างมากเพราะว่าผู้ปกครองเขาก็อยากส่งมาเรียนนะคะที่ไทยอยู่แล้วและยิ่งถ้าลูกเขาได้สองภาษาก็คือทั้งจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ยิ่งดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จีนเปิดประเทศเนี่ยเราก็คาดว่าจะมีนักเรียนจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกในปีนี้นะคะแล้วก็จากการที่ผู้บริหารเองนะคะเขาก็บอกว่าเขามีการ เตรียมเปิดไอตัวแคมปัสเพิ่มอีกสองแห่งก็คือที่นนทบุรีแล้วก็ระยองนะคะซึ่ง ตรงนี้มันก็จะช่วยเพิ่มที่นั่งของคือเพิ่ม seat นะคะที่นั่งของนักเรียนเข้าใหม่จากเดิมเนี่ย seat มันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ที่นั่งนะคะก็ขยายเพิ่มเป็น สี่พันสองร้อยห้าสิบ ที่นั่งนะคะ ในทางกลับกันถ้าไปดูในแง่ของการควบคุมต้นทุนนะคะก็จะเห็นว่าเขาสามารถควบคุมสัดส่วนจำนวนจำนวนครูต่อนักเรียนได้ค่อนข้างดีนะคะทำให้เมื่อนักเรียนเข้าใหม่มาเนี่ยอัตรากำไรของเขาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ทาง Fund Manager เองเขาก็คาดการณ์ อี พี เอส growth ในปีนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจริงๆแล้วราคา ตัว เอส ไอ เอส บี เนี่ยก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วนะคะอันนี้ไม่การที่เรานำมาเล่าให้ฟังเนี่ยอยากจะให้รู้ถึงไอเดียมากกว่าไม่ใช่ว่าเป็นการบอกว่าเอ้ยตรงนี้เป็นการลงทุนใน เอส ไอ เอส บี นะคะอันนี้อยากจะแชร์ให้ฟังเฉยๆว่าจริงๆ Fund Manager เราทยอยเก็บอันเนี้ยมาตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วนะคะส่วนพระรามเก้าอันเนี้ย
อืม
พี่ออมได้มีการเล่าไปแล้วตอนธีมเนาะว่าว่ามุมมองที่เรามีต่อพระรามเก้าเป็นยังไงบ้างนะคะจริงๆก็เล่าเกือบครบหมดแล้วนะคะในใน
ค่ะ
Top ไฟว์ Holding ค่ะ
ค่ะก็ถือว่า Fund Manager ค่อนข้าง active เลยทีเดียวนะคะ
อืม
มีการสับเปลี่ยนซึ่งหน้าพอร์ตก็อาจจะไม่ใช่ตามนี้ ตลอด
อืม
เหมือนที่พี่อูเล่า
ใช่ครับยิ่งสถานการณ์ช่วงนี้มีความ
นะคะ อ่า
รวดเร็วนะครับการปรับพอร์ตที่ทันต่อเหตุการณ์อาจจะเป็นอะไรที่เป็นตัวช่วยของพอร์ตการลงทุนได้ด้วย
อืม
นะครับผม
ค่ะ
จริงๆพี่ออมอยากแชร์เพิ่มนิดนึงแล้วกันว่า
อ่ะ
วิธีในการที่เขาเลือกหุ้นนะคะ
อืม
เขาใช้วิธีอะไรในการเลือกหุ้นนะคะจริงๆมันจะมีอยู่สามแกนหลักๆของเขาเลยนะคะในการตัดสินใจ ในการเลือกหุ้นแต่ละตัวนะคะ อันนี้แชร์เป็นมุมมองในแง่ของว่าถ้าเป็นในฐานะ Fund Manager เขาเขาใช้อะไรในการเลือกหุ้นนะคะ ขอพาไปดูสไลด์หน้านี้แล้วกันนะคะ น่าจะเห็นภาพชัดเลยว่าการเลือกหุ้นของเขาเขาใช้เกณฑ์หลักๆ สาม เกณฑ์ด้วยกันนะคะ เกณฑ์แรกก็คือเรื่องของ business model นะคะ คือเขาจะไปเน้นดูว่าธุรกิจไหนที่มี high demand มีนวัตกรรมเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถปรับตัวได้เร็ว ปรับตัวได้ดี แล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดได้ มีความสามารถในการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้บริหารก็ต้องเป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถในการบริหารงาน แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องสามารถ deliver หรือว่าส่งมอบได้ตามเป้าหมายที่เขาวางไว้ด้วยนะคะเอ่อการเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ Fund Manager เขาจะรู้ได้ยังไงเนี่ยมันก็คือเกิดจากการที่เขาเนี่ยเข้าไป visit คือไปคุยแบบ one on one กับทีมผู้บริหารของบริษัทนะคะ อย่างน้อยเนี่ยจะต้องปีละประมาณ
อืม
สอง ครั้งนะคะ แล้วก็ทุกๆไตรมาสนะคะเขาก็จะมีการ revise อยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็จะมานั่งดูว่าไอ้สิ่งที่ผู้บริหารเขาให้เป้าหมายไว้เนี่ยทำได้จริงไหมนะคะ แล้วก็เอ่อมันมีโอกาสในการลงทุนเพิ่มหรือว่ามีความเสี่ยงตรงไหนเพิ่มหรือเปล่าทั้งก่อนแล้วก็หลังการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเนี่ยคือสิ่งแรกที่เขาทำก็คือการทำการบ้านที่หนักในการแล้วก็เข้าไป visit นะคะ company visit ทุกครั้งก่อนที่เขาจะเลือกลงทุนหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเล่าอย่างอย่าง Fund Manager เนี่ยเขาก็จะมีไปแบบว่าลงพื้นที่เองด้วยนะคะ อย่างเช่นร้านอาหารที่เขาจะลงทุนนะเขาไปนั่งกินที่ร้านอาหารแล้วไปสังเกตว่ามีคนเข้าออกไหมมันก็ได้sense ของเขาว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วมันเป็นไปอย่างที่ผู้บริหารพูดหรือเปล่านะคะ
อืม
คราวนี้พอเขาได้ business model แล้วเนี่ยเขาก็มาดูpart ต่อไปก็คือเรื่องของ growth momentum นะคะเขาก็จะไปเน้นดูว่าบริษัทไหนเนี่ยมันมีกำไรที่เติบโตได้ต่อเนื่องนะคะเเขาก็จะไปเลือกลงทุนในบริษัทนั้น แล้วเขาก็จะหลีกเลี่ยงการลงทุนในบริษัทที่ยังขาดทุนหรือว่ามีหนี้สูงอยู่นะคะ และ key สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของ valuation นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าบริษัทจะมี business model ที่ดี มีกำไรเติบโตสูง แต่ถ้า พี อี ยังสูงเกินไปเนี่ยเขาก็จะยังรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ เมื่อจังหวะที่ valuation มาอยู่ในระดับที่เหมาะสมอะค่ะเขาก็จะทยอยเก็บเข้าพอร์ตนะคะ ในทางกลับกันถ้าราคาหุ้นมันขึ้นไปแบบแทบจะเต็มมูลค่าแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มทยอยนะคะในการปรับพอร์ตนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการขายทำกำไรออกไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีคิดของผู้จัดการกองทุนนะคะในการเลือกหุ้นค่ะ
อืม ค่ะ ก็มีทั้งต้องมี business model ที่ด
อืมี
ต้องมี growth มีอนาคต มีการทำการบ้าน มีการ visit
ก็ต้องผ่านขั้นตอนหลายกันนะคือผมว่า
ทำอย่างดีด้วย อืม
active มากขึ้นไวมากขึ้นไม่ได้แปลว่าเพื่อนการกองทุนจะหยิบอะไรก็หยิบมาอยากจะแบบเอ้ยเปิดกราฟหุ้นดูปุ๊บเอาตัวนี้ไม่ใช่นะฮะต้องผ่านการขั้นตอนการดู
อ่า
business model เข้าไป cross check กับมุมมองผู้บริหารนะธุรกิจไปได้ไหมระดับราคาแพงหรือเปล่าอย่างที่แค่
อ่า เรียกว่าทั้งเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงปริมาณ
เชิงปริมาณ ดูรอบด้านด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับอืม
ดูซิมีคนส่งคำถามเข้ามาบ้างไหม ค่ะ
อืม
อุ๊ย
โอเค ยัง
<laughs> ไม่มี
ไม่มีอะไรมากโอเค
ถ้าท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับกอง
อืม
เอ บี เอส เอ็ม นะคะ หรือว่ากองทุนอื่นของ Aberdeen ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
สอบถามได้
ทั้งช่องทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบกันในท้ายรายการค่ะ เอ่อ แล้วทีนี้ในกอง เอ บี เอส เอ็ม เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือธงของทาง Aberdeen นะคะ
อืม
หลายๆท่านก็อยากจะถามว่า แล้วถ้าฉันยังไม่มีหรือฉันมีกองอื่นเนี่ย ฉันควรถือ
อืม
เอ บี เอส เอ็ม นานแค่ไหน มีเป้า หมายแบบอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปี หรือว่าถือติดพอร์ตยาวๆเลยทาง Aberdeen แนะนำยังไงคะ
อืม อืม ใช่คือบางคนเล่นธีมแค่ว่าเอ้ยหุ้นไทยเล่นธีมเลือกตั้ง
เออ เออ หรือว่าเออแค่หลังเลือกตั้งหรือเปล่า
เสร็จแล้วฉันจะบินแล้วเออจริงๆมันไปได้ยาวกว่านั้นหรือเปล่ามันจริงๆมันไม่ได้แปลว่าหุ้นไทยเลือกตั้งเสร็จปุ๊บจบแล้วลาก่อน
อืมเออเออ ใช่ใช่
เออบางก็ลองมาเอามาให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้างฮะมุมมอง
ค่ะ
ได้ค่ะ ก็เอ่อจริงๆคำถามนี้มีมีถามมาอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเข้าใจว่าเอ่อ ถ้าใครที่ถือ เอ บี เอส เอ็ม อยู่แล้วค่ะ ลงทุนกับ เอ บี เอส เอ็ม มาตั้งแต่จริงๆเราคอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่ไหมคะ คือผลตอบแทนที่เขาได้อะมันก็ปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ยถามว่าจะถือลงทุนต่อได้ไหมนะคะ ก็ Fund Manager เขาก็แนะนำว่ายังถือต่อได้นะคะ อย่างแรกเลยสิ่งที่เห็นคือความ active ของผู้จัดการกองทุนนะคะ ถ้าไปดู characteristic เนี่ยจะเห็นว่าเอ่อ พอร์ตมีความ active มากๆนะคะ แล้วก็เอ่อ active share ของกองนี้นะคะ ถ้าดูจากกราฟเนี่ยเอ่อดูจากตารางนะคะ จะเห็นว่า
อืม
สูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็อันเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่า Fund Manager เขา active มากจริงๆ เขามีการปรับเปลี่ยนพอร์ตอยู่อยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็คอยดูนะคะ แล้วก็คราวนี้การลงทุนของผู้จัดการกองทุนนะคะ เขาก็จะมี แบ่งเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีหุ้นบางตัวในพอร์ตที่มันมาแล้ว แล้วก็หุ้นบางตัวที่เขามองเห็นโอกาสว่าจะมาในอนาคตนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตอ่ะคือเขาก็จะไปพยายามจะไปเฟ้นหา The Winner ให้กับเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถือไปได้ยาวๆ จังหวะที่ตลาดย่อลงมานะคะ พักฐานลงมาแบบนี้นะคะ จริงๆหุ้นไทยลงมาเป็นเดือนแล้ว มันก็น่าจะเริ่มเห็นการเด้งๆได้บ้างแล้วนะคะ ก็จังหวะที่มันลงมาแบบนี้ก็ทยอยเก็บ ได้นะคะสำหรับคนที่มีอยู่แล้วเอ่อเก็บเพิ่มนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีเลยนะคะ
อืม
ก็อาจจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะ มาลงทุนใน เอ บี เอส เอ็ม ได้ ก็น่าจะเชื่อว่าหลายท่านจะเทรดหุ้นด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยลงทุนในหุ้นใหญ่ของไทยค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนที่สามารถเอามาเติมในพอร์ตนะคะ แล้วก็ให้ Fund Manager เขาเลือกเขาขุดคุยหุ้นให้นะคะ ว่าไอ้หุ้นกลางหุ้นเล็กปีนี้ตัวไหนมันจะมานะคะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดการกองทุนเขาไปขุดขุดให้นะคะ ก็อันนี้ก็สามารถลงทุนได้ค่ะ